วันนี้เป็นวันแรกเลยที่เรา
อืม <laughs> ข้ามค่ายเหรอ
ข้ามค่ายเรามา reaction ของดิสนีย์เนาะโอ้ยว่าสีสวยเลย
<laughs>
วิธีที่ข้ามเวลาเราว่าแม่งเท่มากเลยอะ
เออเอออันเนี้ยใหม่
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีฮะ อืม
ผมโจ๊กนะครับ
เอิร์ธตี้ครับ
วันนี้พบกับเราสองคนในคอนเทนต์
<laughs> ภาษาหนัง reaction trailer ครับอืม
วันนี้เป็นวันแรกเลยที่เรา
<laughs> วันแรกเลยด้วย
เออเป็นครั้งแรกที่เราเป็นครั้งแรกที่เราแบบอ่า
เออเออ ข้ามค่ายเหรอ
ข้ามค่ายเรามา reaction ของดิสนีย์เนาะอ่าปกติเราจะมีพวกหนังโรง Netflix บ้างเนืองๆอ่าวันนี้เราลองมา
<laughs> อ่า ครับ อืม
reaction
เราก็จะพยายามให้มันหลากหลายแหละอืม
ใช่อันนี้เป็นของดิสนีย์อ่า
ก็เผื่อมีแอปไหนที่แบบว่าอยากให้เรา reaction เนี่ยก็ inbox มาได้
สงสัยทำไมเป็นดิสนีย์บวกอะไรนะ Hotstar ไทย
plus plus Disney plus Hotstar
พัท อ่ะกูก็บวกเลยนะเอ้ย
<laughs> เดี๋ยว ได้ข่าวว่าพี่ก็มีไหมแอปเนี้ย
เหี้ย มีไว้ประดับบารมีครับ
คือเหมือนเขาจะแยกกันนะ
อ่า
ความหมายคือแยกกันบริหารอ่ะ
กับดิสนีย์
ใช่ แต่มันมันคือลูกบ้านของดิสนีย์แหละเงิน
อันนี้คือดิสนีย์ที่เป็นสตรีมมิ่ง
ใช่ครับ แต่ host ของเอเชียเนี่ยเหมือนจะอยู่อินเดีย
จริงๆ อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
ของดิสนีย์เนี่ยเราเราเรามีเหมือนกัน
ครับ
เราชอบเข้าไปดูใน section ที่เป็นหนัง เก้าสิบอ่าคนคนยุคเราแบบเฮ้ยมัน
อ๋อ อ่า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  อ่า
มันมันอิ่มเอมเวลาไปดูพวกหนัง
อืม
เก้าสิบ ที่เราเคยชอบตอนสมัยเด็กๆเราไปดูพวก
หนังหนังดิสนีย์ป่ะ หรือว่าไม่ใช่ดิสนีย์ก็มีในนั้น
ไม่ใช่ไม่เออ
อ๋อ
มีนี่นะมี Fight Club
ครับ อื
ม
ม
ี
ของว่อง
เออของคือหนังหลากหลายอยู่ของดิสนีย์เนี่ยหนังเก้าสิบ
อ๋อ ครับ
เยอะกว่าของ Netflix ด้วยซ้ำมีพวก
อ๋อเออเออเออ
หนังจูเลียโรเบิร์ตเนี่ยหลายเรื่องเลยอะไรเงี้ย So Kiss Me Never Been Kissed อะไรเงี้ยแม่งโหแม่งเยอะ
อืมอืม อืมอืม
Fight Club หนังยุค เก้าสิบ แบบหลากหลายแนวมากครับ
สำหรับแอปเขาเนี่ย
สำหรับดิสนีย์
มันมันเหมือนเป็นน้องใหม่อ่ะ
อ่ามาทีหลังมาทีหลัง
น้องใหม่สุด คราวนี้พวกคอนเทนต์เกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือน
แต่ซีรีส์ซีรีส์สู้ไม่ได้
จะได้ จะได้ช้ากว่าคนอื่นเพราะด้วยสายสายป่านเขาเหมือน
อืมซีรีส์ซีรีส์ยังน้อยอยู่
baby เลย
อ่าอ่า
บินไปก็ไม่ได้อะไรกลับมา
อ่า
มีตังค์เยอะนะ แต่ก็ซื้อไม่ได้เพราะว่า
มีตังค์ซื้อไม่ได้
เจ้าอื่นเขาหวานไปหมดละก็ก็จะได้พวกหนังอะไรที่พี่บอกอะ
อ่า โห
เก้าศูนย์อะไรเงี้ยนะ
มีตังค์มีตังค์แล้วไงวะอะไรเงี้ย
ซื้อไม่ได้นะเอามีตังค์แล้วไงอะ
อ่ากูขายคนอื่นไปแล้ว
ผมผม
<laughs>
ก็ขายเจ้าอื่นไปหมดแล้วเป็นปีไปแล้ว
เอ อ ช้า
อ่าแต่ก็ยังมีหนังอย่างอื่นให้ดู
อ่าเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นซีรีส์เป็น original series ที่เป็นของเขาเอง
อ่า ซีรีส์
Marvel อ่า
อ่าชื่อเรื่องโลกิ
เป็น LOKI Season สองครับ
โลกินี่คืออะไรใครคือใคร
เป็น
เป็น superheroฮีโร่เนาะ
จริงๆมันเป็นตัวร้ายมาก่อน
เป็นฝั่งตัวร้ายเออ
อ๋อเขาเขาเหมือน side story แยกสร้างแยกมาเนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งซีซั่นแรกประสบความสำเร็จนะ
อ๋อเหรออ๋อนี่อ๋อนี่เป็น
ตีมันต้องดูไหมต้องดูไหม
ดูดูอยู่ครับ
นี่เป็นซีรีส์นี่เป็นซีรีส์อ่าโอเคมา
อ่า อ่า อันนี้เป็นซีซั่นสอง
โลกิ
อ่า นี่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 
โลกิมีพลังเลย
มีพลังแล้วต้อง
เป็นเหมือนแบบแยกร่างเป็นพวกภาพมายาอะไรเงี้ย
อืม อืม ถ้าพี่จะจำมีมได้เนี่ยเขาจะมาล้อกับ พี่พี่ตัวสรัญยูอ่ะ
อ่าหน้าตาคล้าย
<laughs> หน้าคล้ายกัน
ไม่มีทางที่เวลาจะถลายใน ที วี เอ ฉันรู้แต่เมื่อกี้เราก็เห็นกับตาเนี่ย
มันก็จะเหมือนแบบพีเรียดหน่อยๆนะ
ๆมาเวล
ข้าถูกดึงข้ามเวลาไปมา
อืม
ไอ้เหี้ยเจ๋งนะตอน
ระหว่างอดีต
วิธีนะวิธีแบบ
เออวิธีแม่งเจ๋งดีว่ะ
ข้ามเวลา
เออ
ถ้าที่เห็นเป็นจริง
แต่ Art Direction โลกินี่ดีนะ
ก็ไม่มีอะไรขวางความโลก
มันเหมือนแบบย้อนยุค
กับมหาภัยพิบัติ
อืม
ปกติหนังมาเวลสำหรับเราเรารู้สึกมันจะเสียวๆนะ
แบบนี้ก็มีแค่ทางเดียว
อืมมันสตรีนกด
ออกเดินดูแบบที่ทำกันมา
เฮ้ยนี่ดูดีนะ
เอานะเรามันคนละแนวนายสายบู๊ซึ่งก็ถือว่าดี
ซีจีล้วนๆนะ
อืม
แต่เนียนโคตรอ่ะ
แต่ฉันชอบค่อยๆไปใช้สมองใช้ความรอบคอบ
เออสวยว่ะ
ภาย
เออพี่ตัวจริงๆเลยว่ะ
ใช่ไหม
เออ
มันจะมีช็อตที่แบบว่า
ทรงผมทรงผมแม่งใช่เลยว่ะ
<laughs> ยิงซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะมีช็อตที่แบบเอ้ยเหมือนพี่ตัวเลยอะ
อยู่ที่เราแล้ว ว่าที่นี่จะรอดไหม
แล้วพุ่มกับ
เราเปล่าเนี่ย
ซีรีส์กับพุ่มกับหนังคนเดียวกันปะ
หนังมันจะเป็นหนังจะไม่ใช่ฮะ
อ๋อหนังมันจะไม่ใช่ตัวตัวหลัก
เป็นพ่วงกับทอ
อืม
มันมันเป็นไซส์ออกมาจากทอ
เพราะเพราะเพราะเราดูอย่างเงี้ยดูเฟรมดูสีดู visual เงี้ย
อืม ครับ
ของซีรีส์ดูดีกว่าหนังนะของหนังเราว่าแม่งแบบเชยอ่ะเสียวๆอย่างเงี้ย อันนี้ดูดีนะ
ทอเหรอของทอเหรอ
เออ
ผู้กำกับหนังทอค่อนข้างทำหนังเพี้ยนๆเยอะพี่
อ่า
ไทก้าจะทำหนังมูดมูดตลกแบบ
เวียดเวียดเหรอ
ใช่ใช่พี่
อ๋อ
อืม
สงครามใกล้เข้ามาแล้ว
อืม
สีดีนะเราว่าสีสวยนะ
ดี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 
สีดี คำว่าสีดีเนี่ยมันมันไม่ได้แปลว่ามาเทซีนปรับสีอย่างเดียวนะบางทีมันเป็นเรื่องการวาง
อืม
และเป็นตลอด
วางสีในในเฟรมที่เขาถ่ายเสื้อผ้าเซตนั่นนู่นนี่มันโดนดีไซน์มาตั้งแต่แรก
ใช่ อืม ดีไซน์มาแล้วใช่
เราถึงถามว่านี่ผู้กำกับคนเดียวกันในหนังป่าวะอะไรเงี้ย
กำลังดีซะอีก
อืม
เพราะในซีรีส์ดูดีเลยนะเหมือนคุมโทนสีมาตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วอ่ะ
อืม
อ่า
เฮ้ ยมาเลยมาดิต
เฮ้ยุน่าสนใจนะคือเราว่า
ลา ตุลาคม
โอ้ยน่าสนุกนะ แล้วก็เราว่าเฟรมสวยจัดแสงสวย
พี่ต้องกลับไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนเลย
สีหนังสวยเลยวิธีที่ข้ามเวลาเราว่าแม่งเท่มากเลยอะ
อืม เออเอออันเนี้ยใหม่อันเนี้ยใหม่
เออเรา เราไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนไม่เคยดูซีซั่นหนึ่งด้วยอันนี้เป็นซีซั่นสองเนาะ
อืม
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ก็ก็อยากไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนนะ
อ่าต้องกลับไปดู
ปกติเราเป็นเป็นพวกไม่ชอบดูหนังพวก superheroes พวกหนังมาเวลแล้วแต่
อืม
พอดูตัวอย่างนี้แบบเอ้ยน่าสนใจอ่ะมันดูดีรอดูคิวที่ยี่สิบสี่
อืมอืมแอดแอดไปเลย อ่าโอ้โหคิวเยอะคิวเยอะ
คิวเยอะ
แล้วเดือนหนึ่งดูสักเรื่อง
เราเราดู
เอาดูเยอะเหรอ
เราดูหนังทุกวัน
เอาต้องวันละเรื่องไงนะที่
จะจะสลับสลับกัน
อ่า
หนังกับซีรีส์อะไรเงี้ย
อืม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 
แต่ก็จะมีนะมีมีบางเรื่องที่มันก็จะแซงคิวยี่สิบสี่คิวมาดูก่อนก็มีนะ
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่าอืมอืมอืม
มันมีมันมี ช่วงนี้ก็ติดมาตาลาดาอยู่
เออ
เฮ้ยมันดีมันดีมันดี
เออ
ไอ้เรื่องนี้ก็ดีเรื่องโอ้ยว่าสีสวยเลย
ครับ
เรื่องนี้แบบสวย
หกตุลาคมนี้อืม
หกตุลา ก็ไม่นานรอดูในดิสนีย์นะครับ